It's not a game, it's a rich thing.
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่ามาเดินอยู่กลางป่ากลางเขา และพามาดูอาร์ตตัวแม่ที่แถวบ้านจ่าเขามีกัน <laughs> ไม่ใช่อาร์ตตัวแม่หรอกครับกำแพงครับ อเมริกาก็แบบนี้แหละ มีเกเรมีคนดี มีคนไม่ดี มีคนมีคนทุกอย่างที่พี่ๆน้องๆที่เมืองไทยประสบมา อเมริกามีหมดครับ คนตัวเงินตัวทอง คนโอ้ยเยอะแยะมีหมดทุกรสชาติมีทุกแบบนะ เออ วันนี้เรามาคุยอะไรกันล่ะครับ วันนี้จ่าขอหยิบยกคำถามนี้ที่จ่าถูกถามหลังๆมานี่ถามเยอะมากเลยว่าเฮ้ยแล้วคนอเมไอ้คนไทยที่มาอยู่ในอเมริกาเขาได้ใบเขียวกันยังไง วันนี้จ่าจะมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังและเข้าใจกันอีกรอบ เพราะจ่าเคยทำไปครั้งหนึ่งละ แต่มันก็นานพอสมควร เดี๋ยวจ่าจะมาพูดแล้วกันว่า แล้วพี่ๆน้องๆ คนไทยเข้ามาอยู่อเมริกากันอย่างไร แล้วได้ใบเขียวกันอย่างไร ต้องตามมาฟังครับผม
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด แต่นี้ก็นี่ นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็นทหารเรือมากน้อยแค่ไหน ต้องตามมาดูครับ โอเค ฟังจ่านะครับ คือวิธีการได้ใบเขียวหรือมาอยู่ในอเมริกาแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยจริงแล้วนะมันมีไม่กี่วิธีหรอกครับ แต่วันนี้เราจะมาเน้นเปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆแล้วกันว่า พี่น้องคนไทยที่มาอยู่ในอเมริกาและได้ใบเขียวเนี่ยเขาได้ใบเขียวกันอย่างไร ต้องฟังกันแบบนี้ คือจริงแล้วคำตอบมันสั้นมาก เดี๋ยวจ่าจะเล่านิทานให้ฟังก่อน อย่าเพิ่งหลับกันนะ <laughs> คือแบบนี้ครับ ในทวีปหรือว่าในแอเรียบ้านเราแล้วกันนะอย่างกับคนลาว คนลาว คนเขมร คนเวียดนามนะสามประเทศนั้นนะส่วนใหญ่เข้ามาจากการสงคราม เขามาทะลักมาแบบแบบเยอะเลยแหละที่ได้มาอยู่อเมริกาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วได้มาจากการหนีสงครามหรือว่าได้อพยพมาจากตรงนั้นนะครับ ส่วนคนฟิลิปปินส์ก็ทะลักมาช่วงที่อเมริกาต้องการสาย healthcare สายพยาบาล สายแบบต่างๆที่เกี่ยวกับ แบบหมอพยาบาลอะไรประมาณนี้ทะลักมาสายนั้นเยอะพอสมควรนะ แล้ว ฟิลิปปินส์ที่ได้มาอเมริกาเยอะๆเลยเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วได้มาจากกองทัพทหาร เพราะว่าในเมื่อ ช่วง แปดสิบ หรือปลาย แปดสิบ หรือว่าก่อนหน้านั้น อเมริกาได้ไปตั้งค่ายในฟิลิปปินส์นะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆฟิลิปปินส์เนี่ยสามารถสมัครทหารโดยตรงเลย ในค่าย ในค่ายของทหารที่อยู่ในฟิลิปปินส์ แต่ช่วงนั้นที่เปิดรับแรกๆเนี่ยเขาปล่อยให้เข้ามาทำงานในสายพวก บริการอย่างเช่นพ่อครัวเอ่ยช่างตัดผมช่างซักผ้า นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่พี่ๆน้องๆฟิลิปปินส์ มากันเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนพี่ชาวม้งหรือว่าชาว ชาวม้งแล้วกันนะครับที่มากันเยอะก็มาช่วงสงครามเหมือนกัน คราวนี้เรามามองกันดูว่าแล้วอินโด ไทย ใครอีกอะ มาเลอ่า สามประเทศนี้หรือว่าแม้กระทั่งสิงคโปร์ไม่นับแล้วกันสิงคโปร์กับ กับ ญี่ปุ่นกับเกาหลี คือเขาได้เข้ามาแบบเหมือนแบบ ก็ก็เปอร์เซ็นต์สูงแล้วก็คือแบบ คือเขาไปเข้าเข้าออกอเมริกาได้สบายมากกว่าเมืองไทยแล้วกันนะตีความกันง่ายๆคราวนี้เรามาเน้นกับไทย มาเลอินโดก็คงคล้ายๆกัน กับกับเปอร์เซ็นต์ที่จะไปใช้เหมือนเวียดนาม หรือลาวหรือเขมรหรือแม้กระทั่งฟิลิปปินส์เนี่ยคงจะยากหน่อยเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในช่วงสงครามหรือว่ามีสงครามมาก่อนมันก็เลยทำให้ใช้เหตุผลนั้นไม่ได้ยากอ้าวแล้วพี่น้องคนไทย ในอเมริกาทะลักมาอยู่ใน อเมริกาได้อย่างไรนี่แหละจ่าจะตอบแล้วนะเห็นปะเล่านิทานมาตั้งไกลสุดท้ายก็ต้องมาจบกันตอนนี้แหละอ่ะมาฟังเลยแล้วกันครับ โอเค เปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆเลยนะครับ คนไทยที่มาอยู่ในอเมริกาได้เหตุผลจากการแต่งงาน คุณแม่ของจ่าก็ได้มาจากการแต่งงานกับพ่อฝรั่ง และทำให้จ่าได้ใบเขียวและได้มีโอกาสมาอยู่อเมริกา เปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆเลยมาจากการแต่งงานครับผม แล้ว คนไทยเหล่านี้เขาไปเจอรักหรือว่าไปเจอคู่สมรสได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องเท้าความว่า หลายท่านก็อาจจะมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียนวีซ่าต่างๆแต่วีซ่าพวกนี้เนี่ยพอมันหมดอายุหรือหมดวันเขตที่ว่าให้อยู่ในประเทศอเมริกาเขาก็ต้องกลับ ถ้าเจอรัก ก่อนวีซ่าหมด ก็ โชคดีไป เปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆแล้วส่วนมากก็ อันนี้ที่ที่จ่ารู้นะครับอย่ามาเหมารวมไม่ได้นะก็ส่วนมากก็จะโดดวีซ่าคือวีซ่าขาดแล้วแล้วเขาก็มาอยู่ในอเมริกาแบบผิดกฎหมายแล้วสุดท้ายมาก็เจอรัก นั่นจะเปอร์เซ็นต์ใหญ่ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เจอก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าวีซ่าส่วนใหญ่แล้วมัน มันก็ไม่ได้อยู่นานหรอกครับ แล้วคือต้องรวบรัดอะต้องเจอหน้าจีบปุ๊บ บอกรักเธอแต่งงานปุ๊บได้ใบเขียวแล้วก็ ต่อยอดกันไป นั่นคือเปอร์เซ็นต์ใหญ่ ที่ที่พี่น้องชาวไทยนะครับ หลายๆรุ่นเลยที่มาอยู่ในอเมริกาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ใหญ่แล้วก็ได้มาจากการแต่งงาน รองลงมาก็วีซ่าลงทุนเอ่ย หรือว่ามาทำงานให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยแต่ว่านั่นเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เพราะว่าต้องเก่งจริงๆ ต้องแข่งขันกับประเทศอื่นๆ ต้องเจอนู่นเจอนี่กว่าเขาจะเรียก ก็ มีเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ ใบเขียวลอตเตอรี่อย่างที่เราคุ้นเคยกันหรือว่าคลิปที่จ่าเคยทำไปกับพี่น้องคนไทยกำลังสมัครกันอยู่กับการที่จะมาลองใช้เสี่ยงโชคดูแต่ละปี เขามีลอตเตอรี่ใบเขียวลอตเตอรี่แล้วคุณก็สามารถจะมาเสี่ยงโชคแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์นั้น แต่ว่าตกละปีปีปีนึงเนี่ยก็ สิบยี่สิบคนหรือสามสิบคนเนี่ยประมาณนั้นแหละคงไม่เยอะไปมากกว่านั้นแหละ นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าความเป็นไปได้มันก็ยังอยู่ต่ำอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ที่จะได้ใบเขียวแบบเปอร์เซ็นต์ที่สูงๆนะครับ ก็คือต้องมาวีซ่าธรรมดาก่อน แล้วก็มาพบรัก นะ คราวนี้เนี่ย ถ้าคนอเมริกันไปเที่ยวเมืองไทยแต่งงานมา ก็ได้ อันนั้นก็ได้อีก ก็อย่างที่จ่าบอกมันก็กลับมาในเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่พอสมควรก็คือการแต่งงานนั่นเอง แล้วพี่ๆน้องๆเหล่านี้แหละก็ได้มาจากการแต่งงานก็ได้มาอยู่ในอเมริกา มันไม่มี ลู่ทางอื่นเลยนะครับ แต่ว่าลู่ทางอื่นจริงๆแล้วมันก็มีแต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากๆโหคนนั้นก็ต้องมีความสุดยอดบักกล้วยเต้แบบความสามารถพิเศษที่อเมริกาเขาต้องการ แต่เปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆแล้วครับ ร้อยทั้งร้อย แต่งงานนะ วันนี้จ่าคิดว่าทุกคนก็อาจจะหายสงสัย แล้วถ้าใครมาวิธีอื่นแล้วจ่าไม่ได้พูดถึงก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างแล้วกันครับ นี่ก็พูดจากสถิติที่จ่าได้พบปะหรือพูดคุยกับคนมา แล้วก็รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเขามาอย่างไรนะครับ โอ้ มีอีกกลุ่มหนึ่ง โอ้จ่าลืมถึงตรงนี้เลย มีอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า แมฟนี่ นะครับ หรือว่าถ้าใครตาม Facebook ของจ่าหรือ YouTube ของจ่าจะเจอพี่น้องคนไทยในอเมริกา ที่ เข้ามาสายทหารที่ไม่ต้องไปง้อใคร ไม่ต้องไปแต่งงานกับใคร แต่เข้ามาวีซ่าธรรมดามาเป็นวีซ่า เอฟ วัน เอยหรือว่าวีซ่าทำงาน แล้วช่วงนั้นเนี่ยทางกองทัพเปิดโอกาสให้พี่น้อง ทั่วทุกคนเลยไม่ใช่ไม่ใช่จำเป็นเฉพาะคนไทยนะ สามารถเข้ามาเป็นทหารแล้วก็ได้ใบเขียวเอ้ยแล้วก็ได้ citizen เลย แล้วก็ได้มีพี่น้องหลายท่านทะลักเข้ามาในโปรแกรมนั้นหรือว่า แมฟนี่ แมฟวี อะไรประมาณนี้ครับ ประมาณถ้าจ่านับนับดูเนี่ยเกือบประมาณ สี่สิบห้าสิบ ท่านเลย นั่นเพียงแค่สี่สิบห้าสิบท่านก็ยังถือว่าน้อยนะครับ แต่มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งไง เห็นไหม มันมีหลายลู่ทาง แต่ว่าแล้วอย่างไรก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆ คือจากการแต่งงานนะครับ <sighs> จ่าก็มาเล่าแค่นี้แล้วกัน แล้วทุกคนก็อาจจะ เข้าใจ เพิ่มมากขึ้นว่า อ๋อ คนเหล่านี้มาอยู่อเมริกา เพราะเหตุผลแบบนี้นี่เอง นะ พอเขามา พอเขาแต่งงานมาเขาได้ใบเขียว เขาได้เป็นคนอเมริกัน คราวนี้เนี่ยเขามีญาติโยโหติกา มีลูกมีหลานที่อยู่เมืองไทย เขาก็ออกมาได้เหมือนจ่า จ่าก็มาตอนเด็กๆ เพราะว่าพ่อฝรั่งเป็นคนอเมริกัน เขาพาจ่ามานะ ถามจ่าใช่ไหมว่าพ่อฝรั่งจ่าชื่ออะไร ชื่อลุงจอร์จครับ นามสกุลซิกเลอร์ เป็นนามสกุล อิตาลีนะครับ พ่อพ่อเลี้ยงของจ่าหรือว่า stepfather ของจ่าเนี่ย เขาเป็นคนอเมริกันอิตาลี อยู่เมืองฟิลาเดลเฟีย อืม นี่แหละครับ เหตุผลที่จ่าได้มาอยู่อเมริกา วันนี้จ่ามาตอบและทำให้หลาย ๆ ท่านหายสงสัยแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวไงจ่ามาเล่าอีก สวัสดีครับ